มาแล้วฮะปรบมือหน่อยนะครับมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรด้วยความผูกพันและดวงถูกโฉลก
โอ้โห
<laughs> เราพลาดกันไปแค่ซิงเกิลที่สองเนาะ
ใช่
ก็คือซิงเกิลเนี่ยที่ที่เปิดไปนะฮะพูดไม่ได้นะคือเป็นพี่โต่งสัมภาษณ์แต่นี่คือคนตัดสายสะดือนะฮะโอ้
โอ้
<laughs> ในการแบบสัมสัมภาษณ์ตั้งแต่เดบิวต์เนาะนะฮะเรานั่งอยู่กับ QQIngan ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าให้คิวคิวทักทายครั้งที่สามกับ MellowPop นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ QQIngan จากค่าย เอ็ม ทู เค Entertainment ค่ะ
เอ อหุย ภูมิใจ <laughs> คือจะบอกว่าที่แบบตัดสายสะดือเพราะว่าจำภาพน้องตั้งแต่วันแรกได้เลยนะฮะ
<laughs>
ตอนนั้นเรายังแบบไม่ได้ไม่ได้นั่งคนเดียวอย่างนี้เนาะคือมีแบบพี่ๆหรือว่ามีคนมาคอยแบบ
ใช่
support อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือโตเป็นสาว
อืม ค่ะ
แต่คือโตโตเป็นสาวของน้องคืออายุสิบเจ็ดนะครับลูก
ใช่สิบเจ็ดปีนี้สิบแปดแล้ว
หนูห่างกับพี่ยี่สิบเอ็ดปีลูก
โอ้
โหดมากเป็นคุณลุง
โอ้ย
<laughs> ไม่แต่คือที่ที่จะบอกว่าเออสิบเจ็ดแต่เพราะตอนที่เราสัมภาษณ์คือสิบห้าเกือบสิบหก
อือหือ
มันคือเด็กมถ้าถ้าเปรียบเทียบก็คือเด็กมต้น
ใช่ยังอยู่มต้น
แต่หนูทำเพลงอ่ะโหดมาก <laughs> ในจำซิงเกิลแรกของของตัวเองได้ไหมบรรยากาศการถ่ายทำ
โหซิงเกิลแรกเลยนะก็หุยมันนานมากเลย
<laughs> นานเหรอลูก
ตอนนั้น
สองปี
สองปีมันก็นานอยู่เออตอนนั้นแบบว่า
นานอยู่เนาะผ่านอะไรไปเยอะอืม
feel แบบเท่ๆไงแล้วก็ยังไม่ได้แบบตอนนั้นแบบอยากยังไม่อยากสวยเท่าไหร่ก็เลยแบบออกมาเป็นเท่ๆเลยแล้วกลายกลายเป็นแบบคนแบบแบบแมนๆหน่อยเออเป็น tomboy อะไรอย่างงี้
แต่เราชอบน้องยังเหมือนเดิมเลยตอนซิงเกิลแรกก็คือยังเป็นเป็นเป็นคนที่คุยแล้วเป็นธรรมชาติคือแบบไม่ไม่ปรุงแต่งอะไรเลยนะฮะคือดีมาก
เอ้ย ใช่ อือหือ
clean มากแต่ว่าครั้งนี้ก็คืออ่ะพูดตรงๆก็คืออยากสวยขึ้น
อยากสวยขึ้น
มันก็ต้องโตตามวัยอะเนาะใช่ไหม
อืมก็ต้องนิดนึง
แล้วเราชอบก่อน ก่อนเข้ารายการที่พี่พูดคุยเรื่องซิงเกิลแรกน้องน้องน้องบอกว่าตอนนั้นหนูยังแมนอยู่เลย <laughs> แต่คืออันนี้ใช้ใช้ใช้คำว่า
อืม
tomboy นะ <laughs> คือตอนนั้นมันยังแบบไม่ได้เจอตัวตนเนาะว่าว่าเป็นยังไง
ใช่ยังค้นหาอยู่ค่ะว่าตอนนั้นแบบอยากจะเป็นอะไรอยากจะร้องเพลงยังไงจนได้มาแต่งเพลงของตัวเองในซิงเกิลที่สองกับสามค่ะ
อืม โอ้โหคือมันโตจากประสบการณ์การทำเพลงด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไปมายังไงถึงมันกลายเป็นแบบพัฒนาการเป็นแบบนี้แล้วก็สามารถแต่งเพลงเองได้ในในวัยสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ <laughs> โหดมาก
ก็คิคิวไม่เคยเรียนทฤษฎีอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เรียนกับครูอินบุรการค่ะแล้วเขาก็จริงๆเขาก็ไม่ได้แบบ
อื ม
fix มาเพราะเขาอยากให้เพราะหนูว่าแต่งเพลงด้วยใจอยู่ละ
อืม
เออเท่เลย
<laughs> พูดเองชงเองเลยแต่เท่จริงอยู่เท่จริงเออ
ใช่หนูก็แบบแต่งเพลงด้วยใจแล้วแบบอยากร้องอะไรก็ร้องออกมาเขียนเป็นเมโลดี้แล้วค่อยใส่เนื้อร้องก็ไม่ค่อยมีทฤษฎีหนูก็จะใช้ความความน่าจะเป็นเอา
อืม
<laughs> ว่าจะแบบอันไหนมันเรียงกันแล้วแบบเออชอบตรงไหน
มันเป็นเป็น sense ส่วนตัวของหนูด้วยใช่ไหมอืม
อืมใช่
งั้นต้องถามว่าหนึ่งวันอะในวัยสิบหกสิบเจ็ดของหนูหนูหนูทำอะไรบ้าง <laughs> หนูหนูฟังอะไรหนูเสพอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ มันมีช่วงหนึ่งที่หนูเรียนจบก่อนเพื่อนๆที่อยู่มมสี่มห้ามหกใช่ไหมหนูก็เรียนจบก่อนสองปีแล้วหนูก็ใช้เวลานั้นอะทุ่มเทกับการที่แบบมาพัฒนาตัวเองที่จะเป็นศิลปิน
อื ม อืม อืมอืมอืม
พยายามเขียนเพลงแต่งเพลงนั่งหมกมุ่นอยู่ในสตูดิโออยู่อย่างนั้นอะ
ใช้คำว่าหมกมุ่นเลยหมกมุ่น
ใช่คือหนูแบบแล้วแบบหนูเหมือนได้ obsession อันใหม่คือหนูแบบชอบมันมากๆแล้วหนูก็อยากจะแต่งเพลงเพิ่มยังไม่เคยเบื่อเลยค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันยังสนุกอยู่เลย
อืม อืม
ค่ะ
ในขณะที่พวกเราเนาะสิบหกสิบเจ็ด <laughs> นั่งเมาชาวบ้านจกส้มตำมาเลย
อุ้ย
<laughs> แล้วหนูคือใช้เวลาสองปีในการแบบหูนั่งอยู่สตูใช่ไหมแล้วก็เขียนเมโลดี้เองนะทุกคนมันมายังไงนะเมโลดี้มัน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 เข้ามาในหูเราหรืออะไรเงี้ย
อืม อ๋ออันนี้บางทีอ่ะหนูก็รู้สึกว่ามันมีแบบคนหนูเป็นคนที่ถ้าจากภาษาอังกฤษอ่ะหนูจะเป็นทางภาคตะวันตกใช่ไหมหนูจะเป็นราศีเจมีไนน์ที่เขามีสองคน
อืม
อ่า
โอ้โหลึกซึ้งมาก
<laughs> อันเนี้ยบางทีหนูก็รู้สึกเหมือนมีแบบกระซิบในหูหรือมันก็เป็นเสียงตัวเองอะมันที่พูดกับตัวเองว่าแบบเออมันจะเป็นมันจะมีเมโลดี้เข้ามาในหัวแล้วหนูก็ร้องออกมาเลยโดยที่หนูไม่ได้คิดอะไรเลย
เออ อืม อืม
แล้วก็แบบ perform เหมือนกันบางทีหนูก็จะแบบเปลี่ยนไปอีกคนละคนนึงเพื่อให้หนูแบบมีความแบบมั่นใจมากขึ้น
อืมเฮ้ยฟังอันนี้พี่นึกนึกถึงคนที่พี่เคยร่วมงานนะตอนนี้เขาดังมากพี่แอมอัจฉริยา
ค่ะ อ๋อรู้จักเคยแต่งเพลง
แต่งเพลงแรกให้เราดิใช่ไหมเออพี่แอมแบบพูดอย่างนี้เลยพี่พี่พี่แอมบอกว่าพี่คือพี่พี่แอมบุคบุคลิกคือเหมือนเป็นผู้หญิงแบบคล้ายๆเราอะเนาะว่า
อ๋อ
มีความแบบแบบน่ารักแต่อยู่ดีๆก็คือมีมีมีเมโลดี้อ่ะ
ใช่
เข้ามาในหูแล้วเขาก็รีบแบบปุ๊บ mem หรืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันต้องเมมใช่ไม่งั้นมันจะลืม
นี่ไง เธอจะเติบโตมาเหมือนพี่แอม
วาย
<laughs> คนคุณภาพมาเนี่ยเออแต่นี่คือเร็วกว่าพี่แอมอีกอายุสิบหกเลยนะฮะ
โอ้โห
โหดมากแต่คือไม่ใช่แค่ part melody แรป
ใช่ เป็นเพลงเอ่อซิงเกิล Sicker Love เนี่ยเป็นเพลงแรกที่หนูเขียนแรปเอง ใช่ค่ะ
คือซิงเกิลล่าสุดเลยที่กำลังมามาโปรโมทนะฮะ
ค่ะ
Sicker Love ตอนแรกพี่อ่านพี่ขอโทษพี่อ่านเป็น
Sicker Love
Sticker Love
เออหนูก็
<laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะตามตาม Sticker Love Sicker Love ก็คือแบบคนรักป่วยๆเนาะใช่ไหม
ใช่ Sickers หมายถึงแบบคนป่วย
อืม
ป่วยแบบป่วยแบบคลั่งรักประมาณนี้
อืมอืมแต่คือใน เอ็ม วี หรือ part เพลงที่พี่ฟังอ่ะมัน dramatic เหมือนกันเนาะ
ใช่ เพราะว่าหนูอ่ะชอบหนูขึ้นโครงมาก่อนว่าแบบ Would there be something like Sickers in love
โอ้
มันเข้ามา แต่จริงๆมันเข้ามาแค่เมโลดี้มันก็จะเป็น
เออ <laughs> เหมือนพี่แอมอ่ะที่ว่าทำฮัมอยู่ใช่ไหมแล้วค่อยใส่เนื้ออืม
เออ ใช่แล้วก็หาเนื้อหนูก็รู้สึกว่าเออมันมีความแบบมันมีความหม่นมันมีความ dark แล้วมันก็มีความแบบป่วยเออแล้วหนูก็แบบเห็นคำเนี้ยแล้วมันแบบมัน sick มันภาษาอังกฤษมันคือ sick แล้วพอ sick แล้วมันก็แปลว่าป่วยแล้วทีนี้คนป่วยคืออะไรก็คือเอ่อ
ซิกอืม
sick person แต่มันไม่เท่หนูก็เลยเอาเป็น sickers
ก็จบเลยเป็น Sicker Love ก็คือเป็นแบบคอนเซปต์มันก็เป็นชื่อเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่คือที่พี่แบบพี่แปลกใจมากตั้งแต่เพลงพูดไม่ได้กับเพลง Sicker Love อะอ่ะมันมีความหม่นใช่ไหมมันมีเป็นเหมือนเป็น
ใช่
signature ของหนู
ใช่ชอบความแบบมีความ dark มีความหม่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าคิวคิวเสพติดพวกนี้
อืม
<laughs> เสพติดงานที่มันแบบว่าอย่างเช่น Billie Eilish อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พวกเขาชอบทำเพลงแบบที่มันแบบ dark dark deep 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 แล้วคิวคิวรู้สึกมัน touch ใจมากกว่า
อืมอืมอืมเพราะถ้าถ้าได้คุยกับคิวคิวอะตัวตนคือสดใส
อ่า
<laughs> คือได้คืออย่างอย่างที่ทุกคนเห็นถ้าถ้าแบบตัดเรื่องของชุดโทนแบบ black เนาะคือจริงๆเราตั้งแต่ซิงซิงเกิลแรกเลยอะมีความแบบก็คือธรรมชาติมากเป็นเด็กมากๆแต่ชอบเสพความดราม่า
อืม ใช
ความ dark เนาะมันแรงบันดาลใจมันมาจากศิลปินที่เราชอบด้วยเนาะใช่ไหมอืม
่ แน่นอนค่ะก็คือ Billie Eilish นี่แหละค่ะเขาเป็นคนที่แบบ
อื ม
inspire หนูคนแรกเลยแล้วก็ เขาเป็นคนที่แบบทำให้หนูเริ่มอยากแต่งเพลงเพราะสิ่งที่หนูเห็นในตัวเขาอะคือเวลาเขาเขียนเพลงหรือว่าเขาแบบไป interact กับคนดูแล้วก็ร้องเพลงตัวเองบนเวทีอะมันรู้สึกว่าแบบเออเขา charming เขามี charisma มากๆ performance เขาดีมากๆก็อยากเป็นเหมือนเขาสักวันหนึ่ง
อืม อืม โอ้ยเห็นเห็นแววนะเห็นแววความแบบคือด้วยด้วยเสียงร้องด้วยเนื้อของที่หนูแต่งอ่ะมันเหมือนแบบอ่ะถ้าคนได้ได้ได้ฟังนะถ้าอ่านในคอมเมนต์อ่ะ
อ่าใช่
ก็จะแบบโอ้โหดำดิ่งแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือหนูเคยมีมีประสบการณ์อะไรแบบนั้นเหรอ
อืม
<laughs> คือมันดูหนักหนักหน่วงมากในวัยสิบ
เล่าได้เหรอ
อุ้ยเคยเจอเหรอลูก
<laughs> ก็มีก็มีบ้างก็มันเป็น story ที่แบบเออเอามาจากชีวิตจริงด้วย
โอ้โห
คนคนเป็นเอ่อเพลง No Time กับ Secret Love เป็นคนคนเดียวกัน
ในวัยสิบหกสิบเจ็ดเหรอลูก
ว้าว ว้าว
ว้าวมากเลยพี่ไม่ตอนนั้นพี่ยังไม่มีความรักเลย
ว้าว
<laughs> จีบใครก็ไม่ติดเลยอย่างงี้
วาย
<laughs> แต่คิวคิวคือแบบ advance ไปแล้วเจอคนแบบนี้จริงๆใช่ไหม่
ใช
โอ้นี่เขาก็เลยไปกลายเป็น inspire ให้กับเราอย่างนี้โอ้แล้วตอนแต่งล่ะแต่ง
อืม
Sicker Love อะมันคือคนที่อินมากอย่างพี่พี่เคยสัมภาษณ์มิลลี่เองอะ
อ่า
เขาเขาร้องไห้ในห้องอัดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีไหมมี moment แบบนี้ไหม
โหถ้าเป็น No Time ก็หนูก็ทำอารมณ์เยอะอยู่เหมือนกัน No Time หนูก็แบบเออหนูถ้าหนูรู้สึกว่ามันร้องแล้วมันจะร้องไห้คือมัน perfect สำหรับหนู
มันอินเนาะมันใช่อืม
ใช่ ใช่ แล้วก็ถ้าเป็น Sicker Love อันเนี้ยมันก็มีความแบบมี beat หน่อยมี groove ก็เลยให้มันสนุกกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ยังติดความ
อืม
dark อยู่ค่ะ
โอ้โหอ่ะอุ้ยดีงามอันนี้คือแค่แบบสั้นๆในที่มาที่ไปของของน้องเนาะทีนี้มาเล่าเรื่องของบรรยากาศการอัดอัดเอยทำเพลงดีกว่าเขียนเพลงอะนะได้ข่าวว่าเขียนอ่าเนื้อ
อืม ใช่เขียนเนื้อแต่งเมโลดี้เอง
เมโลดี้แล้วก็แรปอย่างนี้ใช้เวลานานไหมในการทำ
ใช่แรปเองค่ะ เฮ้ยจริงๆอ่ะหนูก็เซอร์ไพรส์กับตัวเองเหมือนกันอย่างที่บอกหนูก็เหมือนมีเสียงในหัวเนาะก็คือหนูเข้าไปในห้องสตูอะหัวโล่งมากแต่เข้าไปเสร็จแล้วมันก็แบบว่าเสร็จภายในสามวัน
อืม
คือแต่งแบบแต่งแบบแต่งเรื่อยๆสามวันจบแค่นี้แล้วก็อ๋อได้พี่ไฮธันวาค่ะที่เขาเอ่อ
อืม โอ้โห
produce ให้หลายคนมากก็โยนให้พี่เขาทำ
พี่หาย
arrange ดนตรีต่อ
อืมอืมชอบการโยนเลยนะ
โยนให้เลย
<laughs> พี่ไฮทำทำเลยเขาอึ้งใน skill ของของเราไหมเขามีชม feedback อะไรเงี้ย
โอ้เขาเขาก็เขาก็มีชมบ้างนะเขาก็แบบเพลงดีหรือก็แบบเอ้ยจริงปะเนี่ยพี่ไฮคิดจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้พี่ไฮเลยนะพี่ไฮนี่คือโอ้ก็ปรมาจารย์ใน T-Pop เหมือน่กันใช่ไหม
ใช อือหือ
แล้วแล้วเขาแบบโหดไหมในการทำงานร่วมร่วมกันกับเรา
ไม่เลยค่ะพี่พี่ไฮเขาเป็นกันเองมากๆแล้วก็เหมือนหนูจะให้ brief ไปแล้วพี่ไฮก็รับแล้วเขาก็ส่งกลับมา draft แรกคือหนูชอบเลย
เลยเหรอลูก
ค่ะ
โอ้โหพี่เคยทำงานกับหวายกับพี่กาเซ่หกดับ <laughs> เมาเมาเล้ยคือแบบคือความเข้มข้นแหละมันต้องมีกระบวนการในการทำงานแต่อันนี้คือหนูมันแบบเจอคนที่คลิกใช่ไหม
โอ ใช่ถ้าเจอโปรดิวเซอร์ที่เขาแบบว่าเข้าใจเราจริงๆอ่ะเออเขาก็จะแบบไปเลยแล้วสไตล์เราก็คล้ายๆกันด้วย
แล้วมันเลยแบบปึ๊กเลย อืมอยากร่วมงานกับพี่ฮายอีกอีกไหมเผื่อถ้าแบบ
โอ้ยแน่นอนถ้ามีอนาคตก็ถ้าพี่ฮายอยากร่วมงานกับคิวคิวนะคะ
<laughs> บอกทางค่ายบอกบอกพี่อินด้วย
<laughs> ใช่ว่ะพี่อินเลย
<laughs> บอกครูอินด้วยนะครับแบบว่าขอขอพี่ฮายอีกใช่ไหมแล้วเมื่อกี้พูดถึงครูอิน
พี่อิน ค่ะ
ครูอินบูดกัน
ค่ะ
นะฮะก็คือคนที่แบบสร้างเราเนาะแบบว่าเป็นคุณครู
เป็นคุณแม่เลย เชิดชูยกหนูขึ้นมา
เชิดชู เรายังไม่คุ้น
จากดิน
เรายังไม่คุ้นเคยกับกับพี่อินในคำว่าคุณแม่เลยอะ <laughs> พี่อินใน part ของศิลปินยุคพี่ยุคพี่ว่ะ
<laughs> วาย
โหเขาเท่มาก
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ต้องรักเท่าฟ้าหนูหนูหนูร้องได้ไหม
มันจะติดลิขสิทธิ์ไหม
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปฟังใน YouTube ของน้องได้ไหมเออแต่พี่อินใน
ได้
part ของการทำงานร่วมกับเขาเป็นยังไงแบบโหดไหม
ก็ครูอินเป็นครูที่เอ่อถ้ามีดุก็คือมันจำเป็นจริงๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่มี
โน
reason มากๆเขาแบบเขาให้คำแนะนำเยอะแล้วเขาเป็นครูที่เป็นครูจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แบบดุเรื่อยเปื่อยเขาดุเพราะว่าเขารักจริงๆค่ะ
โน อุ้ยแต่มันแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น destiny เนาะคือแบบคือเหมือนอ่าภาพลักษณ์พี่อินอ่ะคือคนที่อินกับ กับความเป็นนักดนตรีนักร้องจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเป็นจิตวิญญาณเนาะ
อืมใช่ใช่เป็นครู อืม
แล้วอยู่ดีก็คือมีแบบอ่ะถือว่าเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นศิลปินในค่ายเออที่มันเป็น
ก็โผล่ขึ้นมา
ดี เอ็น เอ เดียวกันอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
รู้สึกดีไหมมีความสุขไหมกับการได้อยู่กับพี่อิน
โอ้ยก็แบบดีใจมากๆที่เขาแบบเข้าใจคิวคิวแล้วก็แบบให้โอกาสคิวคิวได้มาเขียนเพลงเพราะว่าถ้ามีครูอินเนี่ยคิวคิวก็คงไม่ได้เขียนเพลงอ่ะเพราะว่าไม่มีใครก็คิวคิวก็ไม่รู้มาก่อนว่าคิวคิวแบบ
อืมอืม
อยากจะเขียนเพลงหรือเปล่าพอมันได้เริ่มจริงๆก็คือเรียนกับครูอินนั่นแหละค่ะ
อื ม โอ้โหคือมันก็เป็นเหมือนเป็น แรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากเป็นศิลปินด้วยเนาะณณยุคนี้คือมันมันมีกันเยอะเหมือนกันที่อยากที่อยากเป็นซึ่งคิวคิวก็คือไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะได้มาเป็นศิลปินอืมแต่พอมันมีคนที่
อืม ใช่
support เราถูกทางมันเลยเหมือนจุดประกายเนาะเออ
ค่ะ
แล้วกลายมาเป็นแบบอ่ะสามซิงเกิลในชีวิตนี้แล้วไปมีสองซิงเกิลที่เป็นที่แต่งเองเออ
ที่เขียนเองอ่ะ
แต่แบบซิงเกิลล่าสุดอะพี่รู้สึกว่ามันโตแบบ มันเรียกว่าแนวอะไรอะ
มันก็เป็นป๊อปธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคิวคิวใส่ความ dark ลงไปใส่ความแบบตัวตนของคิวคิวลงไปแบบให้มันแบบมีความเป็นคิวคิวอ่ะให้มันดูออกว่าแบบอันนี้ลายเส้นคิวคิวนะคิวคิวเขียนเองอะไรประมาณนี้
อืม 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 ส่วนภาพภาพล่ะเพราะว่าตั้งแต่พูดพูดไม่ได้นี่คือแบบ
ถ้าเป็นภาพ
ลุกหนูกระชากมาก
แบบอื้อ
<laughs> คือก็คือโตแล้วคือเป็นโตแบบ drama queen เป็นแบบ
อืม
mood tone แดงดำหรืออะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็น mood tone ที่หนูชอบใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคิวชอบความหม่นอยู่แล้วแล้วก็บอกเขาไปว่าขอแบบเป็น
อืม
feel visual นะอยากสวยแล้วอะไรเงี้ย
เอาสิแล้วก็ค่ายก็ทำถึงเกินก็คือหาแบบโอ้โห
เออ
visual แบบ
ใช
ชัดชัดเจน่เลยมันมีจุดลิงก์กันไหมระหว่างเพลงสองกับเพลงสามเพราะมันมีความแบบดราม่าเหมือนกัน
ก็ อันนี้ความเชื่อมโยงของมันนะคะน่าจะแบบคนละ อี พี เนาะเนาะไม่น่าไม่น่าจะเชื่อมกันแต่ว่าหลังจาก
อืม
Seeker Love เนี่ย คิว คิว ทำเป็น อี พี ละ
นั่นไงว่าแหละ
มันจะ <laughs> มันจะเริ่มเชื่อมกันมันจะเป็น story ค่ะ
ว่าแล้วเพราะพี่พี่เดาว่าหนูจะต้องมีแบบอืมเส้นเรื่องอะไรที่แบบ
ใช่
เดี๋ยวต้องมาติดตามเนาะใช่ไหม
ใช่อยากสร้างเป็นแบบ universe ของมันเองอะอยากลองดูค่ะ
อืม แล้วถ้าไม่อยากคิดภาพเลยถ้าแบบอยู่ในไปยี่สิบยี่สิบห้าหนูจะขนาดไหน
โอ
สิบสิบเจ็ดหนูยัง
้
advance ขนาดนี้เออ
โอ้ยขอบคุณครับ
แต่ว่างาน เอ็ม วี อ่ะพี่ชอบมากตั้งแต่พูดไม่ได้มันมีความแบบ visual แบบถึงมากแล้วก็เพลงนี้แหละมันมีความยากกว่าเพลงที่ผ่านมายังไงสำหรับ
อืม
เอ็ม วี นะอืม
โอ้ เพลงนี้ เอ็ม วี ผ่านมาก็มันน่าจะเป็นเรื่อง acting ด้วยค่ะเพราะว่าไอ้ No Time เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ acting อะไรเยอะขนาดนั้นแต่ว่า
เยอะอยู่นะ
เออว่ะ
<laughs> ดู dark อยู่เนาะ
เอ้ยเออใช่หนูก็จะจมลงไปในน้ำเอ้ยอันนั้นก็เยอะอันนั้นมันก็แบบแตกต่างกัน
<laughs> เอ อ ตั้งแต่ช็อตแรกนะหนูดิ่งลงไปในน้ำแบบมันดิ่งเลยอ่ะเออ
เออนั่นน่ะสิเออใช่ก็ใช้เยอะอยู่
อืม แล้วก็เป็นคนแบบ enjoy กับทุก moment อย่างเงี้ยเออ
ใช่ ก็มันสนุกนะเวลาที่ได้ดิ่งลงไปในน้ำนอกจากการสำลักน้ำแล้วเนี่ย <laughs> มันก็มีอะไรที่แบบเป็นข้อดีของมันก็คือมันเย็นดี
เออ
มันก็แบบช่วยแบบให้เห็นภาพมากขึ้นด้วย
อืม
ที่ยากของ Sicker Love ก็คือการแบบการร้องไห้เหรอก็ไม่เชิงเพราะว่าหนูเป็นคนที่ร้องไห้ง่าย
อ่า sensitive อยู่แล้วอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่แล้วก็วันนั้นก็ร้องไห้ทั้งวันเลยเพราะเขาบิวเก่งมากบิวแบบ
<laughs>
บิวแบบให้หนูร้องไห้แล้วเขาเขาก็ยังบอกว่าตอนที่เขาเตรียมแบบให้เตรียมความพร้อมกันอยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกให้หนูแบบเออฮึบไว้ก่อนนะเดี๋ยวน้ำตามันหมดหนูไม่ไหวแล้ว
อ๋อเขาก็มีโค้ชด้วยใช่ไหมลูกเป็นเป็นผู้เป็นผู้กำกับด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ชื่อพี่โซดาเขาก็เป็นคนบรีฟ
อ๋อพี่โซดาว อืมเขาบีบยังไงอ่ะอยากอยากรู้จังเลยอ่ะ
อืม เขาก็แบบบอก storyline ว่าแบบเออตัวละครหนูชื่อเจนแล้วเขาจะบอกว่าแบบเออยังจำวันที่เวิร์กช็อปได้ใช่ไหมเอาความรู้สึกอย่างนั้น
อื ม
คือเจนเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีใครเลยในชีวิตนอกจากพระเอกแล้วเขาก็เป็นคนที่รักมากรักแบบ
อืม อืมอืม
หลงใหลแล้วเขาแบบคือการที่เราไม่มีใครคนหนึ่งอะเราก็เลยยึดติดกับคนคนหนึ่งใช่ปะล่ะแล้วทีนี้
อืม พอเขาหายไป
เจนก็ให้สิบ
อืม
เจนให้สิบเลยแล้วพระเอกอะคือเขา เจนรู้สึกว่าเขาให้แค่ห้าแต่จริงๆแล้วอ่ะห้าอันนั้นอ่ะอาจจะเป็นทั้งสิบของที่พระเอกมีเลยก็ได้มันก็เลยืเกิดการที่แบบไม่เข้าใจกันแล้วมันก็เกิดทะเลาะกันพอทะเลาะกันปุ๊บทีนี้มันก็เจนก็เหมือนพระเอกเขาจะแบบเลิกกับเจนแล้วก็เจนก็จิตตกไปเลย
อ ม อืม อืมแบบเพราะว่าใน
ก็เลยบ้าไปเลย
เอ็ม วี มันจะมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรจิตจิตนิดนึงปะ
ใช่
เออเนี่ยมันมันมันมีฉากหนึ่งที่พี่ติดตามมากที่ช็อตสุดท้ายว่าพี่ทำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแว่นตกที่มันจะ <laughs> เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นภาพที่แบบสั่นสั่นหัวอะ
เอ้ย อ๋อมีใช่ใช่โอ้โห
อืมเห็นไหมพี่จำช็อตนั้นเลย
หนูสั่นจนเวียนหัว
<laughs> นี่คือไม่ใช่มุมกล้องนะคือหนูสั่นสั่นจริง
หนูสั่นจริงแล้วแบบเออแล้วเขาแบบตัดมานิดเดียวใช่ป่ะแต่ว่าหนูสั่นประมาณแบบสามนาทีได้แล้วแบบโอ้โห
อืม ฮะ สามไม่หรอ
อืมแล้วในห้องในห้องนั้นก็จะมีควันแล้วก็แบบเออเกือบเป็นลม
แต่คือตัดออกมาคือสองวินาทีนะ
ใช่
โอ้อันอันนั้นมันคือเทคนิคอะไรฮะ
มันเป็น feel แบบเป็น transition ใช้เอฟเฟกต์มาช่วยค่ะแต่จริงๆคือหนูขยับอย่างนี้แต่ว่าเขา
อืม ก็ขยับเองด้วย
อืมเหมือนเขาใช้เอฟเฟกต์อะไรบางอย่างมาช่วยทำให้มันแบบเป็นภาพต่อกัน
อื
stop motion something like that
ม เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นจำลองแบบคนป่วยนะใช่ไหมคนป่วยจิตที่นั่งอยู่แบบเหมือนบำบัดแล้วเราก็แบบ
ใช่ อืม
นู่นเครียดนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็มีแบบการแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยเออแบบหนูชอบไหมแบบสไตล์แบบแบบนั้น
ถ้าเป็นใน part ที่มันต้องแบบใช้เป็น story เรื่องราวอ่ะก็รู้สึกว่าเขาแบบทำได้ดีมากเลยใช่
อื ม
มันสื่อได้ให้เห็นภาพจริงๆว่ามีน้ำตาตุ้งอยู่ตรงนี้
อืมแล้วก็ร้องไห้จริงด้วยอย่างงี้
ร้องไห้จริงด้วยอาจจะไม่เห็นแต่ว่าหนูเห็น
โอ้โห โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะคือคือที่ที่ให้ไล่ไปนะเพราะว่าเราเห็นความละเอียดของของทางค่ายด้วยนะกับตัวหนูที่มันการมาเป็นศิลปิน
อืม
T-Pop ยุคนี้มันแบบมันจะเป็นเฉยๆไม่ได้ <laughs> มันต้อง advance กันทุกกระบวนการเลยอย่างเงี้ยแค่
ใช่
part เอ็ม วี อ่ะหนูต้องเวิร์กช็อปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเรียนการแสดงต้องเวิร์กช็อปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราคือทุ่มทุ่มทุ่มเทมากอย่างแค่ช็อตที่สั่นหัวก็คือสามนาที
ชาวนารี yes
สามนาทีมันคือทั้ง เอ็ม วี นะทุกคน แต่เขาตัดมาแค่สองวิ
<laughs> สองวิ
สองถึงสามวิเท่านั้นแล้วมีฉากไหนที่เราแบบยากมากๆอยากเล่าอยากเมาไหม
เอาเป็นงู ชัดใส่หัวไม่ใช่
<laughs> ก็คือยากยากสุดเลยใช่ไหม
ไม่ก็มีแบบเฮ้ยถ้ายากสุดเหรอ ก็รู้สึกว่าทั้งวันอ่ะมันเป็นการ enjoy ทั้งหมดเลย ถ้ามันไปไหลลื่นๆ acting หนูก็ได้ตั้งแต่วันที่เวิร์กช็อปแล้วเพราะเขาบิวกันเก่งเหลือเกิน
อืมอืม อืม
อ๋อ น่าจะตอนที่เป็น visual แหละค่ะ หุบยิ้มไม่ได้เลยเพราะว่าเขาบิวมาแบบ เออ สวย ดีมาก ดีมากเลย ไปต่อ อะไรเงี้ย
แต่เพลงคือ dark มาก
เออ
<laughs> เพลงคือเดี๋ยวจะให้น้องร้องสดให้ฟังด้วยแต่ว่าคือคนบิวคือแบบสวย
ใช่
visual มากใช่ปะ
เออ visual มากสวยมากไปไปแล้วตอนนั้นหนูกับพี่พี่พระเอกอะเขาก็แบบมันก็ต้องแบบอะไร
เออ
move ด้วยกันใช่ไหมเกือบขำ
เออ แต่คือต้องแบบมีความดราม่าไว้เออ
ใช่
อืมยากเหมือนกันเนาะใช่ปะ
อืม
งั้นต้องไปติดตามไป support น้องใน เอ็ม วี Sicker Love นะฮะเพราะว่าแต่ละช็อตมันแบบโหดจริงๆนะฮะ
ใช่
เนี่ย part ของการร้องบ้างถ้าเราให้ร้องสดอย่างเงี้ยหนูแบบอยาก
อืม
present ท่อนไหนเพราะถ้าตัวพี่พี่อยากฟังที่หนูแต่งแรปด้วย
จริงๆก็ร้องได้ทั้งเพลงก็ได้ค่ะแต่ว่า
อ่ะต่อต่อเวลาเลย
แต่ว่าเวลาโอ้ยแต่ว่าแล้วมันก็จะไม่พอก็จะเป็น
ไม่พอเออ
ทั้งฮุกแล้วก็เป็นท่อนแรปก็ได้ค่ะ
อ่ามาเพราะว่าครั้งครั้งแรกที่เราฟังน้องอ่ะเราจำได้เลยว่าเด็กอายุสิบห้าคนนี้โหดจัด
อุ้ย
ครั้งนี้พัฒนาการมันจะเป็นขนาดไหนพี่กดดันรอรอเลย
เนี่ยรู้สึก
<laughs> กดดันเลยเออเพราะพี่เชื่อใน
แบกรับ
skill ของของหนูนะฮะอ่ะเตรียมไปนะฮะ
โอเค
Sicker Love สดๆครับ
<coughs> หนูต้องมองกล้องนี้โอเค Would that be something like SICKER'S IN LOVE? Me alright, alright. เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันตั้งแต่เริ่มเพลงนี่นะ
<laughs> เห็นไหมแอบอยากร้องร้องทั้งเพลงดิเอาไปการจูนก่อนจูนก่อน
โอเคเอาละ อันอันนี้แค่มุกเอ
แล้วคือช็อต
อ
feel มากตอนเมื่อกี้กำลังเพลินเลย
เออ
อ่ะพร้อมแล้วไปเลยฮะ
โอเค Only for you มันมีแค่ you and I รักที่เธอคู่ควรมันไม่ใช่คนไกล ทำให้เธอรู้ได้เลยว่าไม่มีใคร จะไม่มีใคร What did I do was not everything singing all of the thoughts that you see through ที่ให้เธอไปที่ให้เธอหมดทั้งใจแต่เธอทำไม่สนใจเธอเป็นไม่รู้ Secrets for life I wanna feel I wanna feel I want your lemon pills ถ้าไม่ให้เป็นฉันไม่ยอมให้แค่เป็นให้ฉันเป็นได้คนเดียวจะได้ know you
โอ้โห ทีมงานเบื้องหลังคือ <laughs> โอ้มันอย่างนี้จริงๆนะ คือโอ้เด็กสิบเจ็ดสิบแปดที่ใน T-Pop ยุคนี้แล้ว skill ขนาดเนี้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โหหนูโหดจัดมากเลยอ่ะคือมันควรค่าต่อการ support มากๆเนาะ
จริง support คิว คิว ด้วยนะคะ สามารถติดตามคิว
<laughs> เอ็นดูอ่ะ
คิว <laughs> สามารถติดตาม คิว คิว ได้ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มนะคะ คิว คิว underscore I N G A N คิว คิว อิงอันค่ะ
โอ้โห skill แบบโอ้ยอยากอยากรู้เทคนิคเลยอะหนูทำยังไงถึงแบบพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้เผื่อแบบมีคนที่อยากเป็นเหมือนหนูแล้วเขาฟังมีหนูเป็นไอดอลอย่างเงี้ยอืม
อ่า อุ้ยอยากมีหนูเป็นไอดอลเลย
โอ้โหหนูเก่งขนาดนี้ลูกดูต้อง
โอ้ยก็จะ
ต้อง proud แล้วเนี่ยอืม
อืม
มันต้องผ่านอะไรมาบ้างอืมถ้า
การฝึกซ้อมก็สำคัญค่ะ เพราะว่าบางทีคิวๆก็ขี้เกียจฝึกซ้อมเหมือนกัน แต่ว่ามันสำคัญมากๆ ถ้าจะขึ้นโชว์อะไรเงี้ยต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย แล้วก็การที่จริงๆอ่ะเขาที่คำที่เขาบอกว่าเป็นตัวเอง
อืม
ก็ถูกต้อง เพราะว่าคิวๆก็ใช้ความเป็นตัวเองสูงมากในการเขียนเพลงแล้วก็เขียนแบบทุกอย่าง
อืม
ถ้าใครที่ไม่ get หนูก็จะอธิบายให้เขา get เอง หนูไม่แคร์หนูจะทำให้เขา
นี่ไง
get เอง
นี่ไงนี่ไงคือคือสุดสุดท้ายหนูก็ต้องยึดกับความที่แบบเป็นตัวเอง
ใช
หนูชอบแบบนี้หนูรักแบบนี้แล้วหนูจะทำให้เห็นถึงใครจะยังไม่
่
get แต่หนูจะทำให้มัน get ให้ได้ใช่ปะ
เออหนูก็จะปรับวิธีการแต่งนิดหน่อยที่มันจะแบบเออสามารถฟังได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพราะคิวคิวเป็นคนชอบแบบอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรพวกนี้ด้วยก็เลยแบบวิธีการพูดอะไรเงี้ยก็สำคัญเพราะเขาบอกว่าถ้าเออเราแบบว่าเก่งเรื่องการพูดด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมบุคลิกเราเยอะขึ้น
อืมอืม โอ้เก่งมากหนูรู้จักกับปันปะ
กับตัน
ปันปันปัน
กับปันปัน
ปันที่เป็นผู้ชายที่เก่งๆอ่ะที่แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้คือมีความคล้ายกันมากคือปันอ่ะเป็นฝ่ายฝ่ายชายที่แบบหมกมุ่นอยู่กับสตูตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็อ่านหนังสือเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นเพลงอะไรเงี้ยเออเห็นแววนะเผื่อเผื่อได้ร่วมงานกัน
จริงเหรอ อืม โอ้
<laughs> แบบมีการ
อ่าขายของเลยทีนี้
request เลยเพราะว่ารู้สึกว่า skill ของเนี่ยเก่งแบบเนี้ยมันต้องมีคนแบบมาเจอมา collab มา support กันเงี้ยอืม
เออน่าจะมีผลงานที่แบบน่าสนใจเลยถ้าเกิดขึ้น
ใช่ไหมหวังหวังว่าเพราะพี่เป็นคนมี
อืม
sense ที่เดาออก <laughs> แต่ว่ามองอนาคตตัวเองยังไงถ้าอ่ะสักสองปีสามปีต่อไป
ว้าย ก็สองปีสามปีต่อไปก็น่าจะแต่งเพลงต่อไปแล้วก็ถ้ามีน้องๆในค่ายเพิ่มก็อาจจะสเกลน้องๆแล้วก็เขียนเพลงให้แต่งเพลงให้น้องๆด้วยถ้าเป็นไปได้นะ
เลยเหรอลูกคือโห
<laughs>
ก็คือช่วย support ค่ายไปเลย scout แบบโอ้โหโหดโหดมากๆเลยอะถ้าพี่จะให้หนูแบบบอกกับทุกคนที่ดูอยู่นะตอนนี้ไม่ว่าจะคนที่ดูสดหรือมาดูมาดูย้อนหลังเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ให้ support หนูคนเก่งๆแบบหนูอะหนูจะบอกอะไรกับเขา
โอ้ก็ คิว คิว นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาฟังเพลงที่ คิว คิว แต่งเนาะ เพราะว่า คิว คิว ตั้งใจมากๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ เพราะว่าเพลงทุกเพลงที่ คิว คิว แต่ง คิว คิว เขียนเองหมดเลย แล้วมันก็มาจาก inner ของ คิว คิว จริงๆ ก็ คิว คิว ก็อ่านคอมเมนต์อยู่ตลอด คิว คิว รักแฟนๆ ทุกคนมากๆ แล้วก็ชอบที่ทุกคนคอย support คิว คิว อยู่ตลอด ทุกคนน่ารักที่สุดเลย แล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
อืมน่ารักมากเลยฮะต้อง mass เท่านั้นคนแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ติดตามชมแบบไปอีกหลายๆซิงเกิลแล้วเราน่าจะได้เจอกันอีกถ้าดวงถูกโฉลก
ต้องแมนเท่านั้น ได้เลย อ่าเดี๋ยวก็วนมาเจอกัน
<laughs> เออ เอองั้นวันนี้ขอบคุณ คิว คิวฮะฮะ
ตอนที่พี่ปาร์ตี้ใช้เวลาอัด TikTok อะ
อุ้ยแผ่นเสียงอะฮะอุ้ยชวนเปลี่ยนแผ่นเสียง
อ่า ใช่ค่ะ ก็คือใน TikTok นะคะ ก็จะมี Challenge นะคะ เราสามารถไปเต้นเอ่อ Challenge Seeker Love ได้นะคะ
เต้นเลยเห รอเพลง
หรือว่าใช้แผ่นเสียงได้เลยค่ะ ชื่อว่า Seeker's Love แล้วก็จะมีท่าเต้นติด Hashtag นะคะ Hashtag Seeker's Love ค่ะ
อืมงั้นต้องมาติดตามใน TikTok ก็ได้นะ
ค่ะ
มีท่าเต้นเล็กๆเบาๆเออหรือใครสายดราม่าก็ทำไปเป็นแบบ
อือหือ
พี โอ วี อะไรเงี้ย
ได้เลย
ได้เลยเออพี่ก็ดราม่าซะด้วย <laughs>
อยากเห็นเลยเนี่ย
เอ อเอาสิอ่ะต้องไปเล่นกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายจริงๆอยากให้ คิว คิว อีกอันส่งเข้าเพลง Sicker Love ของตัวเองแบบสไตล์ของ คิว คิว
ว้ายตายแล้ว
ดีเจสาว
โอเคนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ คิว คิว นะคะ ก็สำหรับวันนี้ คิว คิว ขอลาไปก่อนนะคะ กับพี่ปาร์ตี้ วันนี้ทุกคนไปฟังเพลง Seeker's Love เลยค่ะ
<laughs>
Idol Play Room.